สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องปิงมางานอีเวนต์ Friendly Me First Love with Ping ซึ่งงานนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานความน่ารักของน้องปิง ที่นำมาแจก เอฟ ซี แบบไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็มีแต่ความน่ารักสดใสเต็มไปหมด น้องปิงคือความสดใสของโลกใบนี้ไม่เกินจริง มาชมความน่ารักนี้กันได้เลยค่ะ
ดีต้อนรับอ่าเข้าสู่งาน Friendly Me First Love with Ping นะครับผม
เอ อซึ่งอันนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ปิงได้ร่วมงานกับ
ครั้งแรกครับ
Friendly Me
ครั้งแรกครับผม
เป็นไงบ้างคะ
งาน outing ครั้งแรกของน้องปิง ระหว่างปานีโมกับฤาษี น้องปิงอยากเล่นเป็นตัวอะไรนั้น มาฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ลูกโป่งสูบลมเป็นแบบแท่งๆแล้วก็มาใส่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 
อ๋อแล้วยังไงเราปิงต้องเคลื่อนที่ยังไงการเป็นปานิโมทำให้ดูได้ไหมคะ
ใช่ เอาไม่ได้เป็นน่ะสรุปเราเป็นฤาษีไงใช่
อ๋อไม่ได้เป็น อ๋อได้เป็นฤาษีแทน
พวกปานิโมเขาก็แบบว่าไปซ้อมเป็นปานิโมกัน ผมก็เลยไม่ได้ไปซ้อม
เอาเราเราเราถ้าต้องเลือกจริงๆอยากจะเป็นปาฤาษีเอ้ยปา
ใช่ ใช่ <laughs> ปาฤาษี
อยากจะเป็นปานิโมหรือเป็นฤาษีคะ
อยากเป็นตอนแรกอยากเป็นปานิโมนะเพราะว่ามันน่ารักดีใช่
เออ เออ
ก็เลยอยากเป็นปานิโม
อ้าวแต่ว่าได้เป็นฤาษี
แต่เขาให้มาเป็นฤาษีก็ก็เป็นได้
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ใช่
เออเออและอันนี้ถือว่าเป็น outing ครั้งแรกกับบ้านนี้เป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกครั้ง คนเยอะมาก คนเยอะมากแบบโห คือมันมีหลายบัสมาก
เออ
แล้ววีก็แบบ ก็เขินๆนิดนึงเพราะว่าเรายังแบบว่า ไม่รู้จักแบบเราเรายังไม่ได้มาที่นี่นานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
เขินๆนิดนึงแต่
ว้ายเลิศเลยล่ะ
นี่มาเป็นไง ปิงกิตนันมาครับสองอันนะครับ
ว้า ย เออ
อุ้ย สามนะครับ
ว้ายเป็นเก่งมาก
อุ้ย อุ้ย
ใจเย็นดิปิง
อุ้ย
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 อุ้ยฝากฝากฝากเอาเสียงนี้ไปทำเป็นเสียงอีโมจิอุ้ยได้ไหมคะน่ารักมากอ่าสี่แล้วจ้าคนดีอ่าทางฝั่งนี้ได้หนึ่ง
เฮ้ยนี่ สี่ อ๋อต้องถูกแบบทุกอัน
ต้องถูกทุกอันตอนนี้ถูกสามอ่าตอนนี้ถูกอ่าอ่าอ่าถูกต้องมีเวลาเร็วมากชง Friendly Me กันนะคะได้เลยแล้วแต่หนูเลยค่ะหนูอยากทำอะไรก่อนเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้ยังไง
นี่ ยังไม่ทันเริ่มกันเลยแล้ว
ยังไม่ <laughs> ยังไม่เริ่มน้ำก็หกแล้วนะคะซึ่งอันนี้เป็น Friendly Me เป็นตัว clear โปรตีน
ใช่เป็น clear โปรตีนนะครับ
อ่า
ก็คือ ชงกับน้ำเปล่าได้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่าคือถ้าแบบที่บ้านไม่มีอ่ากับกระปุกที่
ค่ะ
shake อะครับ
แก้วเช็ค
ก็ก็เนี่ยสามารถแบบว่าเทใส่แก้วแล้วก็คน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 ได้เลย
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออ ใส่น้ำหน่อยนะพี่
ใส่น้ำค่ะใส่น้ำโอเค <laughs> เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใส่น้ำ นี่ครับ
เออเพิ่มเติมคือหล่อขึ้นด้วยแหละ จริงอ่า เห็นไหมล่ะ
นี่นะครับ
จริงๆเราไม่เจอกันตั้งนานเอออ่ะ แล้วเราก็จะมาทำการ
ตัด
ตัดโอเค
ชึบ
อ่าแล้วก็เท
อืมหอมนะครับหอมนะครับ
อุ๊ยเป็นยังไง ค่ะโอเค
กลิ่นแบบ พี่โรช เฮ้ยแต่หอมแต่หอม
<laughs> พี่โซกินพี่โซกินอยู่แล้วลูก
ไม่ได้ไม่
ใช่เป็นกลิ่นยังไงหนูลองอธิบายให้แฟนๆเข้าใจสมมุติว่าแฟนๆในที่นี้เขายังไม่ได้เข้าใจว่า
ไม่กลิ่นแบบ
Friendly Me กลิ่นเป็นยังไงอ่ะหนูจะอธิบายว่าอะไร
มันหอมมาแต่ผมไม่รู้อธิบายไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นหรือให้แฟนๆลองดมไหมเออ
ให้แฟนๆลองดมเอออ่า
อ่ะ
แล้วชีเสิร์ฟแล้วใครอยากดมมาเลย
ใครอยากดมครับ อ่า เป็นเป็นเป็นกลิ่นอะไร
อ่า <laughs> กลิ่นอะไรคะอ่ะถามแม่ถามมี อุ้ย
อะไรอ่ะ
เออ เออ แกลองฮุกก่อนเออแกเต้นไปเรื่อยๆฮุกก่อนแกเต้นไปเรื่อยๆนะ อ๋อ ใช่ไหมใช่ เฮ้ยมาแล้ว เออ เออแต่ว่าแต่ว่าที่คุยกันไว้คือ
เออ
เออ
เร็วนี้ก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่นะ
อ๋อแต่เร็วไปก่อน
เร็วๆไปก่อนแบบ
อ่าเร็วๆไปก่อน
coming soon เนี่ย
อ่า
เออ coming soon
อาจจะ coming soon ไปก่อนก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นผลงานอะไร
ใช่ ใช่ครับ
เนอะแต่ก็แฟนๆก็รอสนับสนุนอยู่แล้วรอ support กันอยู่แล้วเนอะเออ
ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขนะครับผมก็พยายามทำตัวแบบพูดไปเรื่อยเนาะตลกตลก ให้ทุกคนขำๆนะครับครับผมแต่จริงๆก็ยังสติดีอยู่นะครับผม <laughs> ครับ สติดีอยู่นะครับก็ ขอบคุณแฟนๆที่มาหาแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีงานหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันงานหน้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ มาครับเจอกันครับบ๊ายบาย ฮะ ยากแล้วทีนี้
ใกล้ๆวันปิงไปบอกในนี่ก็ได้ บ่อยๆเหมือนวันนั้นอะเหมือนงวดนั้นอะ
ใกล้ๆวัน ปิง งวดนั้นอะปิงเป้าถูกเลย
นั่นแหละเหมือนงวดนั้นอะเอาแบบนั้นเลย
เป็นไง คือรวยกันเลยอ่ะไม่เพราะพ่อปิงอะซื้อ
ใช่ จริงเหรอ
พ่อปิง
รวยถูกไหม
ได้มาโอ้โห
เยอะเลยเหรอ
โอ้ จริง
เอาแบบนั้นเลยนะเอาแบบ
ไม่แต่ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะปิงบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกจะไม่ถูกหรอก
เออ
โอ้โหถ้าไม่ซื้อล่ะ
เออ
แต่ผมว่าอย่างนั้นอ่ะ
ตัดดวง
อืม ไม่น่าได้แล้ว
เอา
ได้มันต้อง
ตัวเหรอ
เอง
เดี๋ยวคิดกันนะ สี่หนึ่งศูนย์หก
เออ
สี่หนึ่งศูนย์หก
มีสองตัว
สองตัว
อันนี้เขาบอกหกตัวเลย
หนึ่งศูนย์หก
กำลังมาแล้วเลขกำลังมาแล้ว อย่าเพิ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งขัดนะเลขกำลังมาแล้ว
เจ็ดเจ็ด
อ่า ลดเลยล่ะฉะนั้นฝากพี่ๆไว้ด้วยหกตัว เราจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านไปด้วยกันนะคะโอเค ขอบพระคุณมากขอบคุณน้องปิงมากน้องปิงทำหน้าน่ารักหนึ่งทีก่อนที่จะไปให้พี่ๆเขาได้ถ่ายรูปกันตรงนี้ อ่า ลดเลยล่ะ